ผู้ที่นาขรลบพี่คูทั้งหลายพี่คู่เมื่อประกอบด้วยทำเจ็ดอย่างแล้วย่อมเป็นผู้ที่นาหักนาพอใจนาขรลบนาสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทำเจ็ดประการนั้นเป็นอย่างใดน้อเจ็ดประการคือพี่คูในธรรมวินัยนี้หนึ่งเป็นผู้บ่ต้องการลาบสอง เป็นผู้บบต้องการสักการะ 3. เป็นผู้บบต้องการทำตัวให้เด่น 4. เป็นผู้ละอายต่อการเป็นทาตกิเลส 5. เป็นผู้มีความย้านกลัวต่อการเป็นทาสกิเลสหเป็นผู้มีความต้องการน้อย 7. เ,เป็นผู้มีความเห็นถึกตองตามข้องธรรมพิโคทั้งหลายพิคุเมื่อประกอบโดยทาเจดอยดยางแล้วนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ที่นาหักนาพอใจนาเคารพนาสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันแลผู้ที่นาหักพี่ขูทั้งหลายพี่คู่เมื่อประกอบโดยทำแปดอย่างแล้วยอมเป็นผู้ที่นาหักนาพอใจนาเคารพนาสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้ดยกันทำแปดอย่างนั้นเป็นอย่างใดนอแปดอย่างคือ 1. ภิ่ขคุในธรรมเนนีเป็นผู้โบวต้องการลาบ 2. เป็นผู้โบวต้องการสักการะ 3. เป็นผู้โบวต้องการทำตัวให้เด่น 4. เป็นผู้หู้จักการ 5. เป็นผู้หู้จักประมาณ 6. เป็นคนใจสะอาด 7. บสเป็นคนเว้าหลาย 8. บวกเป็นคนมักดาวาให้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันพีิโคทั้งหลายพิคุเมื่อประกอบด้วยทำแปดอย่างเหล่านี้แล้วย่อมเป็นผู้ที่น่าหักน่าพอใจน่าคารพน่าสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันแลขอเจริญพร